สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่านะคะ นี่เลยข้างหลังของย่านะคะ คือรุ่นโคโค่นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมค่ะ ก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ 2 ไซส์ ระหว่างไซส์ 9.5 แล้วก็ไซส์ 7.5 นะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบไซส์ไหนกัน แล้วก็ถ้าเกิดเราสนใจที่จะซื้อตอนนี้นะคะย่าก็อยากจะให้รีวิวของยาย่าเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยเนอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวยาย่าจะขออนุญาตรีวิวนะคะ ขอเป็นไซส์เล็กก่อนละกัน เพราะว่าไซส์เล็กเนี่ยก็คือเป็นไซส์ที่กระแสมาค่อนข้างแรงอยู่พักหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงพักหลังๆเนี่ยเริ่มเงียบไปละ เพราะอะไรเป็นเพราะว่ารุ่น 7.5 เนี่ยคือมันเป็น seasonal เนาะ เป็นช่วง seasonal ที่เขาออกมานั่นเองนะคะ ก็เลยเวลาที่เพื่อนๆเข้าไปในช็อปอะค่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอไซส์นี้ หรือเอาจริงๆ 9.5 หรือไซส์อื่นๆก็ไม่ค่อยเจอค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เวลาที่เราจะอยากได้กระเป๋าสักใบหนึ่งเนี่ย คือเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเดินไปในช็อปแล้วแบบ ซื้อกระเป๋าใบนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเจอแบบนั้นนะ คือถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ คือแต้มบุญคุณเยอะมาก คุณถึงได้แบบเข้าไปแล้วเจอกระเป๋าที่ต้องการพอดีอะค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ สำหรับไซส์ 7.5 นิ้วนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมทุกจุดใกล้ๆก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ โอ้ น้องสวยมากค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแล้วก็ตรงก้นค่ะ ตรงก้นเป็นแบบนี้นะคะ หูเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นหูลิซ่าหนังปั๊มนะคะ คือเป็นหนังที่ไม่ใช่หูลิซ่าแท้เนาะ เป็นปั๊มลายแล้วก็อะไหล่จะเป็นมีความไลโก้นะคะ อะไหล่ทองแบบอ่อนๆ อะไหล่ทองอ่อนเนี่ยคือมันจะดูแบบดูสวยนะคะ คือเขาทำให้ทองเดิมอะค่ะ ที่เคยแบบทองเข้มๆ คือมันจะเข้ากับชุดได้ค่อนข้างยากนะคะ มันจะดูลุคคุณนายไปนิดนึง แต่พอมาเป็นอะไหล่ไลโก้แล้วอะค่ะ มันดูแบบมีความเป็นวัยรุ่น มีความแบบใส่ได้เข้ากับทุกลุคทุกสไตล์ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆย่าชอบนะคะ อะไหล่ไลโก้เนาะ สวยอะ สำหรับไซส์ 7.5 เนี่ยคือเขาออกมาตอนประมาณปี 21 นะคะ ตอนปี 21 อยู่ประมาณแสนต้นๆนะ ไซส์มันค่อนข้างเอาจริงๆคือสายยาวนะคะ ปัญหาของย่าคือสายมันยาว พอดีมีตัวนี้ของเพื่อนย่าอยู่ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมเปรียบเทียบระหว่างไซส์ 9.5 กับไซส์ 7.5 นั่นเองนะคะ อันนี้คือข้างในเขาก็เป็นซับหนังนะคะ มันจะมี metal plate อยู่เนาะ มี metal plate อยู่ตรงนี้ก็เป็นซับหนังอยู่ประมาณนี้นะคะ ไซส์นี้ใส่โทรศัพท์ ที่มันเป็นรุ่นแบบ Pro Max ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครมีไซส์โทรศัพท์ที่มันเล็กลงมาเป็นรุ่นธรรมดานะคะ แล้วก็บางๆหน่อยเนี่ยย่าว่าใส่ได้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ของย่า OnePlus เนาะ อันนี้ก็คือเก็บไว้ใช้งานอีกเครื่องหนึ่งใช้ดีมากนะเพื่อนๆ เอาจริงเร็ว อ่ะ อันนี้นะคะ อุ๊ย มันแน่นไปอ่ะ คือมันใส่ได้แต่เอาจริงๆคือมันแน่นไปอะค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะย่าใส่ลงไปแล้วย่ามีความรู้สึกว่ามันต้องกดลงไปอะคือถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่เอาดีกว่าค่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่ากระเป๋ารุ่นเนี้ยคือใส่มือถือไซส์ที่มันเป็นไซส์ใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวย่าจะวัดให้นะคะว่าโทรศัพท์ที่ย่าใส่ลงไปเนี่ย มีความยาวเท่าไหร่15ค่ะ ความยาวอยู่ที่15เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่15เซนติเมตรนะคะก็คือใส่ลงไปแล้วแบบคือแน่นมากแน่นแน่นจนแบบเราจะต้องแบบยัดลงไปอ่ะคืออันเนี้ยอะไรที่มันแบบแน่นพอดีจนเกินไปอะค่ะไม่ควรนะคะถ้าเกิดเป็นไซส์ที่มันเล็กกว่า15เซนนะคะสัก14เซนอะย่าว่าใส่ได้นะคะเอาแบบไม่ต้องใส่เคสนะคือสามารถใส่โทรศัพท์ได้ ฉะนั้น กระเป๋ารุ่นนี้ใส่อะไรได้บ้างก็เนี่ยค่ะใส่เป็น ความฝันเนาะความสวยงามอะไรเล็กๆน้อยๆกุญแจรถลิปสติกแป้งพับอะไรแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าเขามีความกว้างอยู่คือฐานเขาจะมีความกว้างอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็โอเคตรงนี้นะคะก็คือสายสามารถถอดได้นะคะคือเขาออกแบบมาตรงนี้ค่ะให้เราใส่สายแบบ แบบไม่ยากอะเนี่ยค่ะคือเขาจะมีความมันจะมีความโค้งขึ้นมานะคะแล้วก็มีความแข็งเนาะเวลาใส่สายค่ะคือมันจะใส่แบบง่ายมากอย่างเงี้ยค่ะคือคล้องไปแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นไซส์ 7.5 นะคะเดี๋ยวยาย่าจะสะพายให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะว่าสะพายออกมาแล้วแบบสวยขนาดไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปชมรีวิว 9.5 ก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเค มา อันนี้เป็นไซส์ 9.5 นะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่รมดำนะคะเขาเรียกอะไหล่รมดำนะมันไม่ใช่อะไหล่เงินนะคะใบนี้นะคะหูเขาจะเป็นหนังเรียบนะคะเป็นหนังเรียบก็คือหนังไม่ใช่หนังปั๊มลายเนาะถ้าเป็นใบนี้ก็คือเป็นหนังปั๊มลายของลิซ่าคือไม่ใช่หูลิซ่าแท้นะคะแต่ว่าเป็นหนังวัวเนี่ยค่ะเป็นหนังวัวเนี่ยแหละแต่เป็นหนังวัวปั๊มลาย หูลิซ่านั่นเองนะคะมันจะมีรุ่นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาออกมาเป็นหูลิซ่าแท้อะอันนั้นน่าจะอยู่ช่วงประมาณโฮโล23นะคะก็จะมีหูลิซ่าแท้คือทำจากหนังลิซ่าแท้ๆเลยอะค่ะอันนั้นก็จะเป็นแต่มันก็คือออกมาแค่บางช่วงเท่านั้นเองนะคะมันไม่ได้มีตลอดพักหลังก็จะเป็นปั๊มลายลิซ่าแบบนี้แหละนะคะแล้วก็แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นหนังเรียบนะคะ คือรุ่นเนี้ยเป็นใบนี้เป็นโฮโล22นะคะโฮโล22เนี่ยคือจะเป็นรุ่นที่ยังถอดสายไม่ได้เห็นไหมคะอันนี้สายคือเย็บติดเลยไม่สามารถถอดออกมาได้สำหรับคนไหนที่ใช้แล้วแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแบบฉันจะต้องถือหิ้วแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถือหิ้วแบบนี้จริงๆก็ถือได้นะแล้วก็ถือคู่กันกับสายแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการถอดสายคือตอนนี้ถ้ามือสองราคาก็โอเคเลยราคาแบบราคาดีนะคะน่าจะประมาณโฮโล23ขึ้นไปนะคือเป็นรุ่นที่ถอดสายได้ละก็จะประมาณนี้นะคือโคโค่อะค่ะดีอย่างคือย่าชอบตรงที่เขามีหมุดอยู่ตรงก้นนะคะเวลาวางอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องไประวังอะไรมากคือหมายถึงว่า บางทีบางรุ่นน่ะคือเราเวลาเราจะวางกระเป๋าอะคือเราต้องดูก่อนว่าพื้นเปียกไหมพื้นเลอะอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเขามีหมุดตรงนี้ทำให้เวลาวางอะค่ะมันก็จะไม่ได้มากระทบกับหนังเนาะมันก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องขอบมุมด้วยนะคะโคโค่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขอบมุมอันนี้โฮโล22ก็น่าจะประมาณปี 2016 ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ส่วนการจุของนะคะของ Coco ไซส์ 9.5 ค่ะคือไม่ต้องกังวลเรื่องของการใส่โทรศัพท์เลยคือสามารถใส่โทรศัพท์ได้แบบหลวมๆเลยนะคะสำหรับรุ่นที่มันเป็น Pro Max นะคะก็สามารถใส่ได้นะคะอันนี้รุ่นเก่าจะมีความเป็นซับในผ้านะคะซับในผ้าเนาะแล้วก็รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยก็คือจะเป็นซับในหนังแหละใส่แบบหลวมๆเลยนะคะเนี่ยค่ะใส่แบบหลวมๆเลยสามารถจุของได้ก็คือถ้าใครซีเรียสเรื่องการ ใส่ของนะคะก็เลือกไซส์ 9.5 นะคะจะมีความสายสั้นแล้วก็มีความที่ใส่ของได้แบบครบๆมากกว่านะคะแต่ความ so cute นะคะก็ยกให้กับไซส์เล็กนะคะไซส์ 7.5 ก็แบบมีความน่ารักตะมุตะมิมีความแบบ so cute มากเลยอะไรเงี้ยพอมันใหญ่ขึ้นมาก็จะดูเป็นทางการขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูเนาะไปตัดสินใจดูกันค่ะส่วนทีนี้มาดูความแตกต่างกันบ้างนะคะปัจจุบันนี้ค่ะมันจะมีบางช่วงเลยดีกว่าเอาเป็นบางช่วงเนาะถ้ายาจำไม่ผิดจะเป็นประมาณปีสัก64ปีนี้ปี66นะประมาณปี64นะคะคือมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาออกแบบมานะคะเป็นเย็บขอบแล้วเห็นไหมคือตรงเนี้ย เขาจะมีความเย็บขอบมันทำให้รูปทรงกระเป๋าอะค่ะมีความบางนะคะดูมีความแบบไม่หนาไม่เทอะทะดูแล้วไม่ค่อยแก่ดูไม่บวมอะค่ะอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็เลยจะทำให้โคโค่อะค่ะมีความสวยงามมากขึ้นนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมถ้ารุ่นไม่เย็บขอบอะค่ะคือมันก็จะดูมีความแบบบวมๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นเนาะแต่คือก็เอาเป็นว่ามันมีความสวยมากกว่าถ้ามีการเย็บขอบเนาะมาทีนี้นะคะเดี๋ยวย่า จะรีวิวการสะพายกระเป๋าให้ดูกันนะคะว่าสะพายออกมาแล้วมันสวยขนาดไหนนะคะไปดูกันค่ะมาค่ะย่าสูง155นะคะเพื่อนๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะโอเคสำหรับไซส์ 9.5 เอาจริงๆแล้วคือเหมาะกับย่ามากกว่านะอันนี้คือไซส์ 9.5 เนี่ยค่ะคือสะพายข้างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสะพายส่วนสะพายเป็น cross body ก็ได้แบบนี้ แต่รุ่นโคโค่ก็จะไม่ค่อยนิยมสะพายเป็น cross body เท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้นะคะแต่ รุ่นเนี้ยมันถอดสายไม่ได้เนาะคือถ้าเกิดเราจะถือเป็นแบบ handle อย่างเงี้ย top handle ก็ถือแบบประมาณนี้ค่ะถือคู่กัน เนาะประมาณเนี้ยถือคู่กันแบบนี้ก็ได้นะคะก็สวยๆเนาะประมาณนี้ นะคะ โอเค ส่วนไซส์ 7.5 นะคะ ไซส์ 7.5 คือมีความน่ารักมาก <laughs> มีความน่ารักมากกว่าไก่ล้านตัว แต่อาจจะไม่เหมาะกับย่านะคะ นี่ ถ้าเกิดเป็น cross body ก็รู้สึกว่าจะยังมีความยาวนิดๆอยู่นะคะ อันนี้ก็ได้นะ มันก็ได้อยู่ แต่สะพายข้างอะไม่ได้ สะพายแบบนี้ยาวมาก ยาวสุดอะไรสุดนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ถ้าเราจะออกแบบให้มันเป็นสะพายแบบว่า มีความสายสั้นลง คือย่ามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะสะพายแบบเอาไอ้นี่มาคล้องอะไรเงี้ย คือจริงๆมันก็ทำได้นะ มาคล้อง โอเค อย่างเงี้ย มันก็จะไม่สวยอะ คือตรงนี้มันจะมีความปูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็มาสะพายอย่างเงี้ย คือมันก็ได้เนาะ แต่ย่าว่าถ้าเราอยากจะใช้แบบเนี้ยคือ อย่าดีกว่า <laughs> อย่าดีกว่านะคะ มันไม่ค่อยสวยอะ มันโผล่มาแบบเนี้ย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ถ้าใครอยากจะทำแบบนี้ก็ได้เนาะ ถ้าใครบอกว่าอยากได้ไซส์ที่สายมันสั้น ก็ไปซื้อรุ่นที่มันสายมันสั้นที่มันเหมาะกับตัวเองไปเลยดีกว่า สำหรับความคิดย่านะ ย่าจะมาชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆชมกันด้วยว่ากระเป๋า แต่ละใบมันมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ มาชมพร้อมๆกันเลย
มาดูน้ำหนักกันนะคะ เริ่มที่ไซส์ 7.5 ก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่มีของอะไรอยู่ข้างในนะ คือชั่งแบบเพียวๆเลยนะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 504 กรัมค่ะ มาดูอีกใบหนึ่งนะคะ Coco 9.5 ค่ะ โอเค เอาใส่ขึ้นมานะคะ ใส่ขึ้นมา Coco 9.5 น้ำหนักอยู่ที่ 558 กรัมค่ะเพื่อนๆ 558 นะ
ค่ะ ยาย่าก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบในการดูคลิปที่ยาย่าทำนะคะ ยาย่าฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย่าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรใดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย สำหรับอะไรที่ย่ายังไม่ได้พูดไป พยายามไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ย่าไปก่อนนะ บ๊ายบาย